สวัสดีครับ มาต่อเลย <coughs> เฮ้ย ห้องห้องห้อง
やはり見たんだ。
นึกแล้วว่าแกต้องเห็นหล่อน เจ้าหมาน้อย หมาน้อยเลยเนี่ย <laughs> คุณจะเลี้ยงสุนัขเหรอ
犬を飼うの、リトスト。
มินาโตะ
時間は限られて
เวลาของฉันมีจำกัด และฉันยังมีเรื่องอื่นที่ต้องกังวล
他にも心配事がある。
ดังนั้น ฉันจะ
自分に余計な負担をかける必要は。
เพิ่มภารกิจให้ ตัวเองทำไม
なんだか
ดูเหมือนคุณจะบอกเป็น
他の意味があるみたい。
นัยถึงอะไรบางอย่างนะ
でも残念だね。
แต่น่าเสียดาย เพราะสัตว์ที่
だって
ชอบคุณมีน้อยมาก
あなたに懐いてくれる小動物は珍しいじゃない。
เออนั่นดินะ
構わない。
ไม่เป็นไร ฉันก็ไม่ชอบพวกมันเหมือนกัน
私も好きではないから、ある意味
แบบนี้ยุติธรรมดี
つまり
แสดงว่าตอนที่เราให้อาหารสัตว์
過去に私たちが小動物に餌をあげてた時、
และคุณ ยืนอยู่ห่างๆคนเดียว
一人だけ遠くにいたのは
ไม่ใช่เพราะรู้สึกเศร้าเหรอ
悲しんでたわけじゃなかった。
考えすぎだ。
เธอคิดมากไปแล้ว ห้องห้องห้อง ห้องที่ไหนวะ
じゃあ
งั้นจะไปกับฉันไหม
私についてくる？じゃあ
งั้นจะไปกับฉันไหม
私についてくる？
อ้าว พามันไปด้วยเถอะ
この子を連れて行こう、リトスト。
มินาโตะ มันชื่อมินาโตะใช่ไหมกูอ่านไม่ได้ ทำไมฉันต้องทำแบบนั้น
なぜだ。
ในฐานะพระเจ้า
神であるお前の行動と決断は
การกระทำและการตัดสินใจของเธอ
星全体の運命を左右する。
จะส่งผลกระทบต่อชะตากรรมของดาวทั้งดวง
故に理由が聞きたい。
ดังนั้น เธอควรจะให้เหตุผลที่พังขึ้นกับฉัน ไอ้ฟังขึ้นกับฉัน พังกูไม่อ่านว่าพังวะ
犬を飼うことと
ฉันไม่เข้าใจว่าการเลี้ยงสุนัขเกี่ยวอะไรกับชะตากรรมของดวงดาว
星の運命の関係性はわからないけど、私たちには
แต่เรามีช่วงเวลาที่โดดเดี่ยวอยู่เสมอ
孤独な時間があるでしょう。
เพราะเราต้อง
果てが見えない道を行くんだもの。
เดินบนเส้นทางที่ไม่เห็นปลายทาง
この子は
และในเส้นทางนี้
あなたの旅路の仲間になってくれると思うよ。
มันสามารถกลายเป็นเพื่อนของเราได้
これは普通の犬だ。
มันเป็นแค่สุนัขธรรมดา
何があっても
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
私と比べれば一瞬で終わる命だ。
อายุ ขัยของมันสั้นมากเมื่อเทียบกับฉัน
どうやって私の仲間
และทำไมมันถึงต้องเป็นเพื่อนฉันด้วย
じゃあ
งั้นก็ให้
この子の子供にも付き添ってもらえばいいよ。
ลูกหลานของมันอยู่เป็นเพื่อนคุณต่อไป
文明を守るよう
คุณสามารถปกป้องพวก
この子たちを代々守ることができるでしょう。
มันจาก รุ่น สู่รุ่น
それは立派なことだって
เหมือนกับที่คุณปกป้องอารยธรรม
あなたも言ってたよね。
คุณเคยบอกว่านี่เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ ฮองฮอง
あの時の言葉は
สิ่งที่ฉันพูดในตอนนั้นไม่เกี่ยวข้องกับ
今の状況とは無関係だ。
สถานการณ์ในปัจจุบัน
犬の称賛など
อีกอย่าง
私には必要ない。
ฉันไม่ได้ต้องการการชื่นชมจากสุนัข
そうだね。
เออ แล้วคุณจะตั้งชื่อให้มันว่าอะไร
それで名前は何にする？
どうでもいい。
อะไรก็ได้ ตามมันแหละ
おいで。
มาสินี่สิ
トストが
เฮโตะบอกว่าเขาต้องการแก
あなたが必要だって言ってるよ。
ฉันไม่เคยพูดแบบนั้นซักหน่อย
リトストってば、
ทำไมคุณถึงปากไม่ตรงกับใจอยู่เรื่อยเลยเมโตะ
どうしてあなたはいつも口と本音が真逆の。
もしかしたら
บางทีฉันอาจไม่ได้
私はそうではないのかもしれ
เป็นแบบนั้น หรือไม่ควรเป็นแบบนั้น
あるいは、そう。
เลิกนิสัยชอบพูดอะไรเป็น
その謎だらけなところも直した方がいいよ。
ปริศนาซักทีเถอะ นี่ปริศนาเนี่ย
レイラ、話。
ฉันมีเรื่องจะคุยกับเธอ
騎士選抜のことなら
ถ้าคุณหมายถึงเรื่องการคัดเลือกอัศวิน
すでに話は聞いてる。
ฉันก็ได้ยินมาบ้าง
他の件なら
ถ้าเป็นเรื่องอื่น
明日時間が取れるはずだよ。
ไว้ฉันค่อยจัดการพรุ่งนี้
それで、
แล้วเธอคิดยังไงกับเรื่องการคัดเลือกอัศวิน
騎士選抜について考えはま
私？
ถ้าถามฉัน
あなたが決めればいいじゃない。
เรื่องนี้ คุณตัดสินใจเถอะ
今から人を選ぶのも、
คุณจัดการเรื่องฝึกอบรมและ
今後教育して育てるのも
คำแนะนำของผู้สมัครเองเลย
あなたの仕事でしょ。
และก่อนที่คุณจะถามฉัน
それに、私の意見を聞く前に、
คุณเตรียมการไปบ้างแล้วไม่ใช่เหรอ
すでに準備し始めてたよね。
お前はこんな時だけは
ดูท่า คงมีแค่ช่วงเวลาแบบนี้
昔のように自身の意見。
เธอถึงจะแสดงความรู้สึกของตัวเองออกมาเหมือนเมื่อก่อน <coughs> อะไรนะ
騎士選抜の話題になる。
พอพูดถึงการคัดเลือกอัศวิน
お前は傷を負った獣の。
เธอก็เป็นเหมือนสัตว์เลี้ยง เอ๊ย สัตว์ร้ายที่บาดเจ็บ สัตว์เลี้ยง
別に、
ฉันเปล่าซักหน่อย
新しい騎士なら好きに選んで。
คุณอยาก เลือกอัศวินใหม่ก็เลือกไปสิ
私の意見が欲しいなら。
ถ้าจะถามความเห็นของฉัน
そうだね。
งั้นคนนั้นก็ควรเป็น
口数が少なくて、静かで、
คนที่พูดน้อย
謎めいたことを言わない人がいい。
และไม่ชอบพูดคำปริศนา
レイラ、
นี่คือการ
騎士を選ぶのはお前のためだ。
เลือก อัศวินเพื่อเธอ
その者は
และเขาก็จะได้รับ
お前と同じ寿命を得て、
อายุขัยเท่ากับเธอ
お前と共にこの星を前へと導いていく。
เพื่อร่วมนำพา
だから
ดาวดวงนี้ต่อไป
慎重になる必要がある。
เพราะงั้นเธอต้องจริงจัง
リトスト。
เนียโตะ
なんだ？
เอ๋อ
そんな正論よりも
ฉันอยากรู้
知りたいことがある。
เรื่องอื่นมากกว่าหลักการพวกนี้
聞こう。
ฉันฟังอยู่
あなたは言ってたよね。
ฉันจำได้ว่าคุณเคยบอกว่าในเผ่าพันธุ์ของคุณ
あなたの部族では新しい騎士が
เมื่ออัศวินใหม่ค่อยๆ
太陽のように少しずつ昇るとき、
ลอยขึ้นดัง
古い騎士は
ดาวอาทิตย์ดังดวงอาทิตย์
月のように銀河に沈んでいくんだって。
อัศวินเก่าก็จะค่อยๆจมสู่ห้วงดาราดังจันทราอัสดง
確かに。
ใช่แล้ว
でも、
แต่ฉันจำได้ว่าคุณเคยสัญญากับฉันว่า
あなたは約束してくれたはずだよ。
ไม่ว่าเท่าไหร่
どんな時も
ไม่ว่าเมื่อไหร่
私のそばにいて、
คุณจะอยู่เคียงข้างและคอยสอนฉันตลอดไป
私を教え導いてくれる。
レイナ、
เธอเป็นพระเจ้าที่คู่ควรแล้ว
お前はもう立派な神だ。
ตอนนี้ฉันจะสอนอะไรเธอได้อีก
今の私に教えら
質問に答えて、
ตอบฉันมาสิเมโตะ
リトスト。
เขามองไปที่ดวงตาคู่นั้นที่พยายามควบคุมอารมณ์ จากเด็กที่ดื้อเงียบจนกลายเป็นพระเจ้าผู้ทรงอำนาจ ราวกับเขาเป็นพยานการเดินหน้าของอารยธรรม และได้เคียงข้างการเติบโตของเธอ แต่ยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ บางสิ่งก็ยิ่งไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ ราวกับ ผ้าพันแผลที่ไม่ได้ ถอดออกเมื่อถึงเวลา จนสุดท้ายก็ เลี่ยงความเจ็บปวดแสนสาหัสไม่ได้ สาหัสไหมล่ะ
ああ、
เออ ฉันเคยสัญญาไว้จริงๆ
確かに約束した。
ฉันรู้ว่าคุณยังจำได้
やっぱり覚えてるんだ。
そうだ、レイラ。
จริงสิ
お前のペンダントだが、
ฉัน ซ่อมจี้ของเธอให้แล้ว
直して。
เอาไปสิ
セナディアのペンダント、
จี้นี่ ฉันนึกว่าตัวเองทำหายแล้วจริงๆ
本当になくしちゃったのかと思ったよ。
จี้ ฉันนึกออกแล้ว
思い出した。
ฉันขอให้คุณซ่อมให้เพราะดันทำจี้พัง
私がうっかりペンダントを壊しちゃった時に、
แต่เพราะไม่ชินกับการที่ไม่มีมันเลยลืมเรื่องนี้ไป
リトストに修理をお願いしてたんだっけ。そばにないことが珍
ของมีค่าที่สูญหายและได้คืนมา เปล่งแสงสว่างในฝ่ามือ มันทำให้โลกตรงหน้าเจิดจ้าขึ้นเล็กน้อย และกำจัดความกังวลและความเศร้า หมองก่อนหน้านี้ไปสิ้น ใช่แล้ว เธอจะลืมได้ยังไง เธอเป็นคนที่มอบจี้ให้มินาโตะด้วยคำพูดที่แตกสลาย อาจเป็นเพราะความกลัวเมื่อเห็นรอยร้าวบนจี้ หรืออาจเป็นเพราะความรู้สึกที่อยากหนีความจริงที่ว่าทุกสิ่งที่ ทิ้งไว้กำลังค่อยๆห่างออกไป เธอจึงเลือกมองไปทางอื่น โดยหวังว่าจะเจอทุกสิ่งที่เธอสูญเสียไป เธอตำหนิตัวเองเบาๆ ที่ลืมเรื่องสำคัญแบบนี้ พร้อมกับไม่อาจ ข่มความรู้สึกยินดีที่ค่อยๆสัมผัสกับความอบอุ่นที่คุ้นเคย เธอกำ
お前はいつでもそれを握りしめてる。
มันไว้ตลอด น่ามหัศจรรย์ที่จี้มันอยู่มาได้นานขนาดนี้
なのに、これまで持ちこたえるなど。
ก่อนจะพัง
確かにそうだね。
ฉันคงอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีมัน
でも、私はこれがないとダメなの。
ขอบคุณนะ มินาโตะถ้าไม่ได้คุณช่วยซ่อม
ありがとう、リトスト。あなたが直してくれなかったら。
ฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงดี
その気になれば、
เธอคงหาทางอื่นแก้ไขได้อยู่แล้ว
きっと他の方法も見つかるだろう。
ถ้าเธอต้องการน่ะนะ
そうかな。
งั้นเหรอ
ところで、
คุณมีเวลาว่างสักหน่อยไหม
これから時間はある？
มินาโตะ
リトスト。
悪いが、リングの近くに行って
<coughs> ไม่มี ฉันจะไปดูความคืบหน้าแถว
進捗を確認するつもりだ。
สนามประลองหน่อย
そっか。
โอ้
ならちょうどいいね。
พอดีเลย งั้นไปดูต้นไม้ต้นน้อยกับฉันหน่อยแล้วกัน
一緒にあの小さな木を見に行かない？
ต้นไม้ที่
セナディアが私たちと一緒に植えた
ปลูกด้วยกันกับเราน่ะ
あの木だよ。
あれはもう立派な大木だ。
มันกลายเป็นต้นไม้ ใหญ่ไปแล้ว
私たちが水をやったり世話をしたりしなくても、
มันไม่จำเป็นต้องให้เรารดน้ำหรือดูแล
風と雨から
และมันยังให้ร่มเงาแก่คนที่เดินผ่าน
旅人を守れるように。
การไปดูมัน
見に行く意味などある。
จะมีความหมายอะไร
でも、
แต่ฉันอยากเห็น
彼女が。
ต้นไม้ที่เขาปลูก ได้สิ เออ
ありがとう。
レイラ、柔術戦争についてだ。
เรื่องสงครามสิบวิถี
お前も出席して
ฉันหวังว่าเธอจะเข้าร่วมได้
新たな騎士の誕生を見届けてくれないか。
และเป็นสักขีพยานการถือกำเนิดของอัศวินคนใหม่ด้วยตาตัวเอง
セナディアが好きな花を用意してくるね。
ฉันจะไปเตรียมดอกไม้ที่ลิเลียชอบ
この季節だと
ตอนนี้
たくさん咲いてるはずだから。
น่าจะ บานเยอะแล้ว
レイラ。
先に行ってて、
คุณไปเถอะมินาโตะ
リトスタ。
เอ้ยหมามึงเดินเข้ามาหากูทำไม มึงจะไปกับกูเหรอหมาน้อย งั้นเราก็ไปกันเลย ถ้าวิ่งทันพี่นะหมาน้อย มันวิ่งตามมาไหมโอ้ยมันวิ่งตามไม่ไหวเฮ้ยใจเย็นเพื่อนเฮ้ยใจเย็น เอาไปตรงนี้ดีกว่า เก็บดอกไม้ ดอกไม้อะไรวะเนี่ย
やっぱり
เขาอยากไปจริงๆด้วย
離れようとしてる。
ห้อง ดีนะไม่ใช่พ่อง <laughs>
大丈夫。
ไม่เป็นไรฉันรู้ว่าเขาเป็นคนที่ปากไม่ตรง
彼は落成で一番素直じゃない人だって分かっさっきも
กับใจที่สุด ก็เหมือนเมื่อกี้ทั้งที่เขาชอบแกมาก
あなたのことが好きなのに自分の口では言わなかった。
แต่กลับไม่ยอมพูดออกมา ห้องห้อง ม่องม่อง เอ้าเหี้ยทำไมฝนตก เกิดอะไรขึ้น เออเหี้ยอะไรเนี่ย
もう離れないって約束してくれたから
เขาสัญญาแล้วว่าจะไม่ไปไหน ดังนั้นไม่มีอะไร
何かを心配する必要なんて。
ต้องห่วงว่าไหม ห้อง
セナディアは
เฮเลต้องชอบดอกไม้พวกนี้แน่เราไปกันเถอะ
この花たちを気に入ってくれるはず。
สวย
セナディア。
あなたも
คุณก็คิดถึงหล่อนเหมือนกันสินะมินาโตะ
彼女に会いたいんでしょう。なのに
แล้วทำไมเราต้องหลอกตัวเองให้ก้าวเดินต่อไปข้างหน้าด้วย
どうして私たちは自分を騙して前へと。リトスト、
เร็วเข้ามินาโตะ
早くこの子を支えて。
มาช่วยพยุงหน่อย
レイラ、水をちょうだい。
ส่งน้ำมาให้ฉัน
うん、
เออฉันจะช่วยเธอเอง
手伝うよ、セナディア。
เดี๋ยวแหละ
レイラ、
ปลูกต้นไม้ไม่จำเป็นต้อง
木を植えるのにそこまで水をやる必要はない。
รดน้ำเยอะขนาดนี้
あ、
ขอโทษทียังดีที่ฉันไม่ได้
ごめんなさい。かけなくてよかったんだね。
หกล้ม ฉันจะจำเอาไว้
覚えたよ。大丈夫。
ไม่เป็นไรดูเหมือน
やっぱり
ของเราก็อยากเห็นต้นไม้เล็กๆโตเร็วๆเหมือนกัน
レイラも早く成長してる姿を見たいよね。この子はいつか大地に深く根を張って、
วันหนึ่งมันจะหยั่งรากลงในดิน
たくさんの枝を生やす。
และแตกกิ่งก้าน
その下では旅人が涼んだり、
สาขามากมาย
上では鳥たちが巣を作ったりするの。
ผู้คนจะมาพักผ่อนใต้ร่มเงา และมีนกมาทำรังบนต้นไม้
すっごく素敵な景色だね。
ต้องเป็นภาพที่งดงามแน่ๆ
うん。
พอถึงตอนนั้นเราค่อยมาดูมันด้วยกันนะ
その時にまた一緒に見に来よ
木を植える側は、
ผู้ปลูกต้นไม้
それが自身で成長するために必要なすべてを与えればいいだけだ。
เพียงแค่ต้อง จัดเตรียม
その後、旅人の休憩場所になろう
สิ่งจำเป็นเพื่อให้มันเติบโตด้วยตัวเอง
鳥や獣に果実。
ส่วนมันจะสามารถกลายเป็นที่พึ่งพิง
木を植える者が気にすることでは
สำหรับนักเดินทาง หรือออกผลให้บรรดาสัตว์ได้กินในอนาคตหรือไม่นั้น ไม่ใช่เรื่องที่ผู้ปลูกต้องสนใจ
でも、
แต่เราก็ยังสามารถเป็น
それを見届ける人にはなれるよ。
สักขีพยานของมันได้
大きくなったら
พอถึงวันที่ต้นไม้เติบโตขึ้น
一緒に見に来ようよ。ね？
เราค่อยมาดูด้วยกันดีไหม
セナディア、
แต่เธอผิดสัญญานะ เรเลีย
あなたは約束でも、
แต่อย่างน้อยก็ยังมีมินาโตะกับจี้ของเธอ
少なくともリトストとあなたのペンダントが
อยู่ ดูเป็นเพื่อนฉัน
一緒にこの子を見て、あなたも
เธอก็ดูเราอยู่เหมือนกันเหรอเรเลีย
私たちを見てる。
すまないセナディア。
ขอโทษนะ เรเลีย ฉัน
私は大罪を犯した。
ทำผิดพลาดครั้งใหญ่ ฉันหลอกลวงเด็กคนนั้น
私は。
หืม หมายถึงอะไรวะ
レイラはいい子だ。
เขาเป็นเด็กดี และเขา
彼女は落成を導く神になる。
จะกลายเป็นพระเจ้าที่ชี้นำ นี่ไม่ใช่เพราะคำชมที่เธอมีให้เขาแต่เป็นความคิดของฉันเอง
これはお前の評価によるものでは私自身の考えだ。落成の
อารยธรรม
彼女の努力によってますます発展した。
รุ่งเรืองขึ้นจากความพยายามของเขา แต่ฉันรู้ดีว่าในใจ
しかし、レイラは心の底で、
คงต่อต้านอำนาจในมืออยู่
今もその手にある権能を拒んでいる。
ถ้าเธออยาก ระงับ
その恐怖と自己否定を
ความกลัวและปฏิเสธตัวเอง
一人で進ませる必要がある。
เธอต้องปล่อยให้เขาเดินไปข้างหน้าลำพัง คำพูดด้วยน้ำเสียงคุ้นเคยที่เสียดแทงจิตใจนี้ทำให้ร่างที่เชื่อมั่นก่อตัวเป็นน้ำแข็งในก้อนบึงจิตใจ
彼女に責務を果たすように教え、
ฉันสอนให้เขายึดมั่น
使命と責任を託した。
ในหน้าที่ มอบภารกิจและความรับผิดชอบให้เขา
長い年月の間、
ฉันหวังให้เขา
彼女が自身の才能を無駄にせず、
ไม่ ทอดทิ้งพรสวรรค์ของตัวเองในช่วงเวลาที่ผ่านมา
正しい選択を
และตัดสินใจให้ถูกต้องแต่
お前の信頼を裏切ったのは私だ。
เป็นเพราะฉันทรยศต่อความไว้วางใจของเธอ
彼女の心にある儚い願望を黙認し、
เป็นเพราะฉัน ยินยอม
放置したのは
และ
私だ。
ละเลยความหวังที่ไร้สาระในใจของเขา ไม่กล้าบอกเขาว่านิรันดร์ไม่มีอยู่จริง
永遠など存在し、
กระแสใต้น้ำที่กดทับมานานกลายเป็นวังวนสีดำ และสร้างคลื่นพายุในช่องว่างของจิตใจ
私の存在は
การมีอยู่ของฉันเป็นเหมือนสัญลักษณ์ที่เชื่อมโยงอดีต
過去へとつながる象徴になる。その存在は
ซึ่งจะทำให้เขา
彼女をお前との思い出に浸らせ、
จมอยู่ ในความทรงจำเกี่ยวกับเธอ
その別れから目を背けさせている。
และเลี่ยงการเผชิญหน้ากับการจากไปของเธอ
これは
มันขัดกับภารกิจของ
私たちの使命に背くことだ。
เรา และอาจ
ひいては
จุ
母性の悲劇を再び招くことになる。
ดชน
十年戦争が始まれば
วนโศกนาฏกรรมใน
新たな騎士が誕生する。
ดาวบ้านเกิดของเขาอีกครั้ง
彼女の意志は
เมื่อสงครามสี่วิถีเริ่มขึ้น
私は
และถือกำเนิดอัศวินคนใหม่ ไม่ว่าเขาจะยินยอมหรือไม่ ฉันจะ
セナディア、
เรเลีย นี่คือสิ่ง
これがお前の騎士として
สุดท้ายที่ฉันจะทำได้ในฐานะอัศวินของเธอ
お前のためにできる最後の仕事だ。
เงาดำค่อยๆ แทรกซึมเข้าสู่แสงสว่าง และอำนาจได้ก่อเกิดคำสาปอย่างเงียบๆ คนโกหก
わからないはずないでしょう。
นั่นสินะ ฉันจะไม่เข้าใจได้ยังไง
わからないはずないでしょう。
私はいつも思い込みで自分を欺いてる。誰もが私を置いていく。誰もが嘘つきなんだから。
นั่นคือจุดเริ่มต้น
果てしない暗闇が
ค่ำคืนอันมืดมิดปกคลุมท้องฟ้าไม่สิ้นสุด
天幕を黒く染め、
ดวงดาวทั้งปวงเลือนลางอับแสง
すべての結局
สุดท้ายฉันเชื่อได้แค่ตัวเอง
信じ、そうだよね。
เธอเห็นด้วยใช่ไหม นักล่าฝัน
夢追い人。
พระเจ้าไร้ซึ่งที่พึ่งพิง ยังไง ยังมีต่อไหม ร้อนชิบหายเลย หามานี่ อันนี้คือบทที่1ไหมเมื่อกี้นี่ ที่จบไป มันไม่น่าเปลี่ยนชื่อเนื้อเรื่องใหม่นะ ถ้ามันจะเป็นบท
さて、少し休憩しようか。
อ๋อ แสดงว่าหมดแล้วนะครับ ประมาณนี้แหละ พระเจ้าไร้ที่พึ่งพิง ไอ้เหี้ยมันเป็นแบบว่า มันเล่าอ่ะ มันเป็นแบบเล่ายาวเลยนะครับ มันเล่ายาวนะ ไม่ มันไม่มีว่า monster อะไรไม่ให้มาสู้นะ อันใหม่อยู่ข้างล่างนี่ อ๋อ นี่ไง สุดท้ายแล้วคือนี่ โอเค โอเค มันก็มีประมาณนี้แหละเนาะ เฮ้ย อันนี้คือกูคิด อันนี้กูเล่นไม่ผ่าน <laughs> เหี้ย ก็คือยังไม่มีอะไรมาใหม่นะครับ โอเค ไป จบแล้วนะ ไอ้จบจริงๆนะ จบแล้วเนี่ย ในเรื่องเนี้ย โอ้ดีนะครับ ผมจะได้เล่นอย่างอื่นนะ ใครที่เข้ารับชม ฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับ